สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแพรวา นุชประเสริฐค่ะ
และดิฉันนางสาววาสนารอดมินค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการควบคุมปริมาณและสินค้าคงเหลือ
การควบคุมปริมาณสินค้าคงเหลือ คือกระบวนการบริหารจัดการและตรวจสอบสินค้าคงคลัง ของธุรกิจเพื่อให้มีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ซึ่งมีจุดมุ่งหมายหลักคือการลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพของการดำเนินดำเนินงาน และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเหมาะสม
วัตถุประสงค์ของการควบคุมปริมาณสินค้า หนึ่ง ลดต้นทุนการเก็บรักษา เช่น ค่าคลังสินค้า ค่าคลังเสื่อมสภาพ และอื่นๆ สอง ป้องกันการขาดแคลนสินค้าที่อาจทำให้เสียโอกาสทางธุรกิจ สาม ลดของเสีย ของเสียหายจากการเก็บรักษาไว้นานเกินไป สี่ ปรับปรุงกระบวนการการจัดซื้อและผลิตให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
การควบคุมปริมาณสินค้าคงเหลือประกอบด้วย หนึ่ง การจัดเก็บ การจัดเก็บสินค้าอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ให้ง่ายต่อการค้นหาและหยิบจับ สอง การติดตาม การติดตามปริมาณสินค้าคงเหลืออย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทราบสถานะของสินค้าคงคลัง สาม การสั่งซื้อ กำหนดการกำหนดปริมาณการสั่งซื้อสินค้าที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้มีสินค้ามากเกินไปหรือขาดแคลน สี่ การวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูลสินค้าคงเหลือ หรือ ปรับปรุงการควบคุมสินค้าคงเหลือให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ห้า การปกป้องการสูญหาย การปกป้องการสูญหายสินค้าจากการเสื่อมสภาพหมดอายุหรือสูญหาย
ประโยชน์ของการควบคุมปริมาณสินค้าคงเหลือ ลดต้นทุน ลดต้นทุนการจัดเก็บ การจัดการ และความเสี่ยงที่สินค้าจะล้าสมัย เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดข้อผิดพลาด เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า ทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ต้องการเมื่อต้องการ เพิ่มความแม่นยำในการคาดเดา ช่วยให้ธุรกิจสามารถคาดการณ์ความต้องการสินค้าที่ได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยง ช่วยลดความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลหรือการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน
วิธีควบคุมสินค้าคงเหลือที่นิยมใช้ หนึ่ง ระบบ เอฟ ไอ เอฟ โอ แอล ไอ เอฟ โอ เอฟ ไอ เอฟ โอ First in First out ใช้สินค้าชุดเก่าก่อน แอล ไอ เอฟ โอ Last in First out ใช้สินค้าชุดล่าสุดก่อน สอง การตั้งระดับสินค้าขั้นต่ำ เพื่อให้เพื่อรู้ว่าควรสั่งซื้อเมื่อไหร่ สาม การตั้งปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม อี โอ คิว คำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อสินค้าที่คุ้มค่าที่สุด สี่ ระบบ Just in Time เจ ไอ ที ลดการเก็บสต็อกให้เหลือน้อยที่สุด โดยรับสินค้าตามเวลาที่ต้องใช้จริง ห้า การใช้เทคโนโลยีช่วยควบคุม เช่น ระบบ อี อาร์ พี โปรแกรมบัญชีคลังสินค้า หก การจัดหมวดสินค้า เอ บี ซี สินค้า เอ มีมูลค่าหรือความสำคัญสูง สินค้า บี มีความสำคัญปานกลาง สินค้า ซี มีความสำคัญน้อยที่สุด
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ